ครูบุญสวัสดีค่ะ เป็นคลิป random นะคะถึงลูกรักจักรวาล คลิปนี้จริงๆครูบุญทำไปเมื่อวานแต่ว่ามีอุบัติเหตุนะคะครูบุญเปิดเพลงแล้วก็มีเสียงเพลงเข้าไปก็ทำให้ ถูกร้องเรียนเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ ดังนั้นครูบุญจึงลบคลิปไปนะคะแต่มันเป็นคลิปที่พลังงานดีมากนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้พลังงานจะดีเหมือนเมื่อวานไหมแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ อยู่กับปัจจุบันนะคะครูบุญนะคะ ส่งต่อพลังงานดีๆ ให้ก็ให้ทุกท่านโฟกัสในพลังงานที่ดีนะคะ ถ้าอะไรที่มัน ไม่ดีก็อย่าไปโฟกัสมัน ทุกคนมีเจตจำนงอิสระในการเลือกรับเฉพาะสิ่งที่ดีเข้ามาในความคิดนะคะ ในกระบวนการ mindset สมองของเรานะคะ แล้วก็ ไปกระทำสิ่งที่ดีด้วยตนเองนะคะครูบุญแค่เป็นครุ นะคะ จะไม่ใช่ผู้ที่ตัดสินชะตาชีวิตใครนะคะ ถึงลูกรักจักรวาลนะคะ ถึงลูกรักจักรวาล Worth ไพ่ใบนี้นะคะ แปลว่าคุณค่าค่ะ คุณมีคุณค่าที่จะถูกรัก โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งใด เลยนะคะ ที่จักรวาลอยากจะบอกลูกรักทุกท่านนะคะที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ลูกรักจักรวาลนะคะ ถึงลูกรักจักรวาล การนะคะเป็นคนที่ชัดเจนนะคะ เปิดเผย ตรงไปตรงมาเด็ดเดี่ยวและเด็ดขาดนะคะ ไม่ว่าตอนนี้นะคะคุณจะเจอสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ การที่เป็นคนตรงไปตรงมาเปิดเผย ชัดเจนในตัวเองนะคะ ที่จะทำให้คุณผ่านพ้นปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างครูบุญชอบไพ่หนึ่งดาบของสำรับนี้มากนะคะ เป็นหนึ่งดาบที่สวยงามมากนะคะ มงกุฎ ก็เป็นมงกุฎแบบ ดูอลังนะคะ ดูปรังมากนะคะ เป็นแบบหนึ่งดาบที่แบบ ทุกการตัดสินใจของคุณนะคะนำมาสู่สิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ดี สิ่งที่ใช่นะคะสำหรับแรนดอมนี้นะคะ ถึงลูกรักจักรวาล แล้วก็ครูบุญจะอ่านเน้นไปที่พลังงานนะคะ จะเน้นนามธรรมมากกว่ารูปธรรม เพราะ รูปธรรมจะเกิดได้จากนามธรรมนะคะ The Star นะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะเป็นคนราศีกุมนะคะ เข้ามาดูคลิปนี้หรือบางคนทำงานผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะ มีผู้ชื่นชอบมีผู้ติดตามนะคะ การสร้างตัวตน จักรวาลอยากจะบอกคุณว่าคุณคือคนของจักรวาลอยู่แล้วนะคะ เป็นดวงดาวดวงนี้นะคะ มีแสงสว่างนำทาง มีแสงในตัวเอง แล้วก็ส่องแสงส่องประกายให้กับผู้อื่นดังนั้น ครูบุญก็นึกถึงคำนี้อีกเช่นกันนะคะ อย่า ดับแสงในตัวเองเพียงเพราะใครบางคนแสบตานะคะ ทุกคนมีแว่น เป็นของตัวเองนะคะ แว่นแล้วแว่นแต่ละคนเนี่ย สีของแว่นมันก็จะไม่เหมือนกัน เปรียบเหมือนทัศนคติมุมมองนะคะ แต่ละคนจะไม่เหมือนกันเลย ดังนั้นนะคะ ทุกคนก็จะเอามุมมอง ภาพที่ตัวเองเห็นนะคะ ภาพที่ตัวเองเห็นจากการใส่แว่น ซึ่งการใส่แว่นก็เปรียบเหมือนอวิชชานะคะ ในทางของศาสนาพุทธ ดังนั้นเราก็จะไปตัดสินไปจัดผู้อื่นนะคะ จาก แว่นที่ตัวเองสวมใส่ ดังนั้นนะคะ ทุกท่านเลยที่เข้ามาชมครูบุญก็ ให้เปิดใจกว้างๆนะคะ เปิดใจเรื่องมุมมองทัศนคติแล้วก็ความเชื่อ เพราะครูบุญเองนะคะ ก็แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวตัวเองไปด้วยนะคะ เพราะครูบุญเนี่ย จะไม่ได้เน้นแค่การทำนายให้ถูกใจ แม่นตรงแม่นยำแต่เป็นการเน้นให้พลังงานบวกนะคะ แล้วก็แง่คิดจากประสบการณ์ชีวิตตรงของครูบุญนะคะ ทั้งทางโลกแล้วก็การปฏิบัติธรรมนะคะ ในเส้นทางธรรมเต็ม 100%นะคะ ก็ให้เปิดใจกว้างๆในการรับฟังนะคะ6ดาบนะคะ ที่จักรวาลอยากจะบอกคุณนะคะ บางท่านอาจจะอยู่ในสถานการณ์มีการ ทะเลาะขัดแย้งนะคะ หรือสถานการณ์ที่มันแบบ ทัศนคติมุมมองความคิดความเชื่อไม่ตรงกัน จักรวาลอยากจะบอกคุณว่า6ดาบนี้คือการที่ สามัคคีนะคะ <laughs> ครูบุญนึกถึงคำนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้เน้นย้ำที่การจับมือ เปิดเผยเปิดใจซึ่งกันและกันนะคะ จะไม่ใช่การที่ไปแบบ ทะเลาะฟาดฟันนะคะ ใส่อัตตาหรือใส่อีโก้ใส่กันนะคะ ไม่มีความรุนแรงใดนะคะ สงบได้ด้วยความรุนแรงนะคะ แล้วก็พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็เคยพูดคำนี้ในเรื่องของ พระพุทธเจ้านะคะ มหาศาสดาโลกที่ครูบุญเคยฟังนะคะ สันติมาได้ด้วยความรักความเมตตาต่อกันนะคะ ไม่ใช่ การทะเลาะขัดแย้งรุนแรงใส่กัน The Chariot นี้ คนกองนี้นะคะ แรนดอมพลังงานคุณเป็นคนที่ค่อนข้างหนักแน่นอยู่แล้วนะคะ เข้มแข็งอดทนเด็ดเดี่ยวนะคะ The Chariot เป็นสัญชาตญาณของนักรบนะคะ ผู้ที่มีความมุ่งมั่น มุ่งมานะ อดทนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอและนะคะ ความอดทนความเข้มแข็ง ทางจิตใจของคุณนะคะไพ่ที่คุณได้เวิร์ด คุณมีคุณค่านะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง มีความอดทน มีความเด็ดเดี่ยวนะคะ คนแรนดอมนี้แน่นอนว่า คุณจะไม่ยอมแพ้ให้กับปัญหาอุปสรรคใดๆอย่างแน่นอนนะคะ บางท่านอาจจะเป็นคนราศีกรกฎนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะคะ รับพลังงาน ดีๆไปนะคะ The Hanged Man นี้เป็น The Hanged Man ที่ คว่ำหัวนะคะ หมายความว่าคนแรนดอมเนี้ยหลายท่านอาจจะอยู่ในสภาวะที่ หยุดนิ่งกับบางสิ่งบางอย่างไปนะคะ ไปใช้เหตุใช้ผล ใช้ตรรกะทบทวนนะคะ จักรวาลมาบอกคุณว่าถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง ลุกขึ้นมา take action นะคะ move on นะคะไพ่ The Chariot นี้คือการเดินต่อกับชีวิต การก้าวต่อไปด้วยจิตใจที่เด็ดเดี่ยว หนักแน่น มั่นคงนะคะ แล้วก็ชู2นิ้วนะคะ จักรวาลบอกให้คุณว่าสู้ๆนะคะ อย่ายอมแพ้นะคะสำหรับแรนดอมนี้ไพ่ใบแรกเปิดตัวมาก็เป็น1ดาบนะคะ ชัดเจนมากว่า จักรวาลมาบอกคุณว่าถึงเวลาที่คุณจะ ได้รับคำตอบนะคะ แล้วก็ตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ การตัดสินใจนี้อาจจะนำพาคุณไปสู่แสงสว่างในชีวิต การเป็นดวงดาวนะคะ บนท้องฟ้า การส่องแสงสว่างให้กับตัวเองและคนอื่นๆนะคะ คนแรนดอมนี้ The Temperance เลยนะคะ สถานการณ์นี้นะคะ ทำให้คุณได้เยียวยาจิตใจนะคะ ปรับ balance ปรับอารมณ์ ปรับสมดุลบางท่านก็อาจจะเป็นคนราศีเมถุน การที่คุณถอยออกไปนะคะ อยู่เงียบๆคนเดียว ไปตกตะกอนความคิดสิ่งสิ่งนี้นำพามาซึ่ง การที่คุณนะคะอยู่เหนือปัญหาทุกสิ่งนะคะ การที่คุณลุกออกมาชัดเจนเปิดเผยตรงไปตรงมากับสิ่งที่คุณเป็นนะคะ กับคุณค่าที่คุณมี สิ่งสิ่งนี้นำพามาซึ่ง การได้เยียวยาในด้านของจิตใจและตัวคุณเองก็ ลอยตัวอยู่เหนือปัญหานะคะ Page of Wands นะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะที่จักรวาลบอกคุณว่าคุณนะคะต้องเอาไอเดียความคิดความสร้างสรรค์ในตัวของคุณนะคะ ลุกขึ้นมานะคะ ให้ โลกได้รับรู้นะคะ The Star นี้ คน random นี้บางท่านราศีเมษสิงห์ธนูเป็นคนที่มีอารมณ์สุนทรีมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ เป็นคนที่อาจจะชอบฟังเพลงชอบ เล่นดนตรีนะคะ มีอารมณ์ที่แบบ ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียบรรเจิดจักรวาลมาบอกคุณว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องนำสิ่งสิ่งนี้นะคะ ความสามารถพิเศษ และสิ่งที่มันเป็นคุณอยู่แล้วนะคะนำมาเสนอให้โลกรู้โลกเห็นนะคะ คนแรนดอมนี้นะคะ บางท่านก็อาจจะทำงานผ่านสื่อโซเชียลที่เป็นนักร้องอยู่แล้วนะคะ นักเล่นดนตรีคนที่ อยู่ท่ามกลางของ FC นะคะ มี FC มากรีดการ์ดมาชอบอยู่แล้วก็ได้นะคะ แรนดอมนี้บางท่านนะคะ The Wheel of Fortune ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องลุกขึ้นมาควบคุมโชคชะตาของตัวเอง กงล้อแห่งโชคชะตาก็คือชะตาชีวิตที่ ถึงเวลาที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปนะคะ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น ไม่มีใครมีอำนาจที่จะมาเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของเรา เราทุกคนนะคะ สามารถควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองนะคะ ทุกคนเป็นเจ้าชีวิตของตัวเอง ครูบุญเองก็ ไม่ใช่คนที่จะมาตัดสินชะตาชีวิตของคุณนะคะว่าคุณจะต้องทำอะไร เป็นไปในทิศทางไหนจะประสบความสำเร็จหรือไม่ หน้าที่ครูบุญเป็นครุชี้แนะชี้นำ ส่วนคุณจะเดินหรือไม่นะคะ อยู่ที่ตัวคุณเลยนะคะสำหรับแรนดอมนี้นะคะ จักรวาลก็เช่นกันไพ่7ดาบ ถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจะต้อง move on ออกจาก ที่ที่มันดราม่า toxic วุ่นวายนะคะ ที่ที่มันแบบดึงพลังงานลบๆของคุณ 7 ดาบนี้คือสถานการณ์ที่คุณไปอยู่ในสถานการณ์ที่มีผู้คนทำอะไรลับหลังคุณนะคะ หรือแบบ ทิ่มแทงแทงข้างหลังนะคะ ถ้าพูดเรื่องของพลังงาน ดังนั้นจักรวาลจึงมาบอกคุณว่าให้คุณดึงความเข้มแข็งในตัวเองนะคะ The Chariot นี้ลุกขึ้นมานะคะ รวบรวมความเข้มแข็งพลังงาน power ในตัวเองนะคะ ที่คุณมีนะคะ เดินออกจากสิ่งสิ่งนี้ ในแนวทางการปฏิบัติของ พระพุทธเจ้านะคะ ที่ท่านตรัสว่า คำว่าพ้นทุกข์เนี่ย ไม่ใช่ให้เรา ทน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  คือเจอความทุกข์ก็ทนทนทน มันทนในช่วงหนึ่งค่ะ แล้วถึงจุดหนึ่งเนี่ย ความทุกข์นั้นจะทำอะไรเราไม่ได้ก็คือ เราต้องดีดตัวเองออกจากความทุกข์นั้นนะคะ ที่ครูบุญอยากจะ แนะนำสอดแทรกในเรื่องของเส้นทางการปฏิบัติไปด้วยนะคะ และสุดท้าย 10 ถ้วยนี้นะคะ ที่จักรวาลอยากจะบอกลูกรักนะคะ หลังจากที่คุณนะคะได้ทบทวนใช้เหตุใช้ผลใช้ตรรกะหรือ ถอยไปนะคะ ถอยไปนี้เพื่อที่จะกระโดดไปให้ไกลไม่ใช่ถอยเพื่อยอมแพ้ การถอยในครั้งนี้แล้วก้าวต่อไปนำมาซึ่งความสุขนะคะ เป็นความสุขมาก ไพ่10ถ้วยนี้ก็ปิดจบมาอย่างชัดเจน คุณจะพบความสุขจากภายในของตัวเองนะคะ แล้วก็ เปล่งประกายออกมานะคะ ว่าง่ายๆว่า เป็นแสงนะคะ ที่เป็นแสงแห่งความสุข หรือเราเรียกว่าแสงบุญ แสงบารมีนะคะ แสงบุญนี้จะมาเป็นสิ่งที่ปกป้องคุ้มครอง ปกปักรักษาเราว่าง่ายๆว่าถ้าเราแบบ ถือศีลปฏิบัติมาจนระยะหนึ่งแล้ว ศีลนั้นจะเข้ามารักษาเราเองนะคะ ไม่ต้องให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดมาปกปักรักษาคุ้มครองเลยนะคะ เพราะความดีมันปกปักรักษาคุ้มครองเราไปในตัวอยู่แล้วนะคะ แล้วผลสุดท้ายเป็น The Moon เลยนะคะ สุดท้ายนะคะ คุณจะกลับมานะคะ เป็นคนที่มีจิตใจที่ เมตตา โอบอ้อมอารีนะคะ และนะคะ ที่จักรวาลอยากจะบอกคุณนะคะ ก็คือจักรวาลส่งมอบความรักนี้ ความรักความเมตตา ให้กับคุณนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ มีความรักความเมตตาให้กับตัวเองก่อนนะคะ แล้วจึงนะคะ ไปเมตตาผู้อื่นคำว่าเมตตาตัวเอง ก็คือ เมตตาจิต ให้เราเมตตาจิตใจของตัวเองก่อน ถ้าใจเรายังทุกข์อยู่เนี่ย เราจะไปพาผู้อื่นพ้นทุกข์ไม่ได้เลย หรือครูบุญก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ ไม่ต้องเอาชีวิตใครนะคะ ชีวิตครูบุญเนี่ยแหละจะได้ พูดได้ชัดเจนแจ่มแจ้งนะคะ ถ้าครูบุญยังทุกข์อยู่เนี่ย ครูบุญไม่สามารถจะมาสอนใครให้พ้นทุกข์ได้เลย ถ้าครูบุญยังมีความโกรธ ความหงุดหงิดใจ ความคับแค้นใจ ครูบุญจะมาสอนใครให้เลิกโกรธก็ไม่ได้ ถ้าครูบุญยังว่ายน้ำไม่เป็น ว่ายน้ำไม่แข็งแรง ครูบุญก็ไปสอนใครให้ว่ายน้ำไม่ได้ ถ้าครูบุญยังไม่สามารถ ข้าม ฝั่งนะคะ ว่ายน้ำข้ามฝั่งวัฏฏะสงสาร ครูบุญก็ไม่สามารถมาสอนใครได้เช่นกันนะคะ ท่านใดเข้ามาฟังแล้วรู้สึกดีนะคะ รู้สึกว่าได้พลังงานดีๆ ได้กำลังใจนะคะ ครูบุญก็ฝากกดถูกใจกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไป เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ